สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมวันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil สี่ ก็เป็น part ที่สิบสามกันแล้วนะครับ ปะไปลุยกันเลยไม่ต้องรอเยอะ อ่ามาตรงนี้อืมมองซ้ายมองขวาครับเช็คหน่อยเช็คหน่อยเฮ้ยเฮ้ยพ่อค้านี่เออแต่ตีลังก่อนเอาลังเอ้ยได้ลังได้โอ้โหกระสุน เอ้ยยาด้วยขอบคุณครับ อ่าเช็คของก่อนเช็คของก่อน อืมยังไงเนี่ย ยาเพียบ โหเต็มตัวไปหมดเลยครับ เออ ยังไงดียังไงดี อ่านี่นี่นี่ปืนนี้แมกนัมกระสุนกระสุนสูงลูกนะไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวไปอัปเกรดพ่อค้าถ้าอัปเกรด magazine เมื่อไหร่กระสุนจะได้มาฟรีครับอันเนี้ยแจ่มมากครับได้กระสุนฟรี ดีมากเป็นสิบลูกเลยไป เฮ้ยซ้ายขวามีของไหมไม่มีละไปดู จดหมายจากเอดา เมื่อไข่ของพาก้าได้ฟักตัวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาออกจากร่างกาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนที่มันจะฟัก มันสามารถถูกกำจัดได้โดยเครื่องมือทางการแพทย์ แต่ถ้าเกิดมันได้ฟักตัว นายจะเอามันออกมาจากตัวได้โดยการผ่าตัดเท่านั้นก่อนที่มันจะกลายเป็นร่างโตเต็มวัย มันก็ไม่ง่ายนักหรอกแล้วก็มีความเสี่ยงสูงด้วยที่จะผ่าตัดแล้วเสียชีวิต แย่แล้วตอนนี้อยู่ในตัวเรามานานแค่ไหนแล้ววะเนี่ย ฟักยังวะ เท่าที่ฉันรู้เด็กผู้หญิงนั่นน่ะถูกฉีกไข่เข้าไปก่อนนายอีกตอนเนี้ยเวลาเธอเหลือไม่มากแล้ว นายควรจะเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับกรณีอย่างแย่ที่สุดแล้วนะโอ้ยลีออนเอ้ยแย่แล้ว แอชชี่น่าสงสารจริงเลยป่านนี้ไข่ฟักแล้วมั้งไอ้ที่มันไอเป็นเลือดด้วยเนาะเฮ้ยแต่ลีออนก็ไอเป็นเลือดกันนี่หว่าหรือมันฟักกันหมดแล้ววะ โอ้โหโอเคไป พ่อค้าครับสวัสดีครับ
Welcome.
Welcome เนี่ย
Got some rare things on.
มาดูกันมีอะไรให้จูนมั่ง
What are you buying?
นี่ไงเลสไน ไอ้ firepower จาก สามจุดศูนย์ ขึ้นเป็น สามจุดเจ็ด แรงโคตรๆครับโอ้โหอย่างนี้
Is that all?
อัพไปเลยรออะไรถึงจะแพงก็เหอะ
Thank you.
Broken Butterfly เพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าแรงอยู่นะแต่ว่าราคามันแรงไปหน่อยไปดูอื่นก่อน อืมเฮ้ย ที เอ็ม พี ที เอ็ม พี เออ ที เอ็ม พี นี่ได้ capacity ก็ดีครับกระสุนเพิ่มขึ้นสองร้อยลูก
Is that all?
ไป จัดไป
<laughs> Thank you.
อ่าสไนเหรอโอ้ราคาแรงหมดเลยนี่ สองหมื่นแปดพัน อื้อหือ Striker ยังไงดีวะ อืม Broken Butterfly นี่ห้าหมื่น reload สองหมื่น อืม ไม่ค่อยได้ใช้ ขายของก่อนแล้วกัน
What are you selling?
มา อืมมีอ่านี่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  อ่าไปขายก็เลย Velvet Blue สองพันห้า
Is that all? <laughs>
จัดไป Green Eye อีกพันหนึ่งหกอันเป็นหก
That is that all? <laughs>
พัน Red Eye ไปเออ
Is that all? <laughs>
Blue Eye ไปอีกเออ
That is that all? <laughs> Thank you.
ไอ้นี่เก็บไว้ก่อนครับเผื่อผสมกันอย่างอื่นได้เนาะ โอ้โหไม่รู้เลยไปผสมอะไรได้มั่งแต่เก็บไว้ก่อนครับเผื่อไว้ แต่ได้ตั้งหมื่นสามนะมันก็ น่าสนใจ
What are you buying?
แต่ไม่เป็นไร เงิน เฮ้ยไม่มีแค่แสนสี่ขายแล้วได้
What are you buying?
เงินนิดเดียวเองแทบจะไม่เพิ่มเลย
What are you buying?
โอ้โห เอางี้ดูราคาก่อน อ่า มีแสนสี่
Is that all? Stra- <laughs> Thank you.
อ่าค่าไปนี้สองหมื่นแปด
Is that all?
อันนี้อีก หมื่นหนึ่ง
<laughs> Thank you.
เอ้ยสามหมื่นโอ้โห
Is that all?
นี่อีกห้าหมื่นโอเค
<laughs> Thank you.
พอแหละ พอไหมสามหมื่นหก สามหมื่นหกยังไง อ่ะ นี่นี่อันนี้หมื่นสองอืมหมื่นสอง Striker แล้วของปืน snipe ล่ะสอง หมื่นเอ้ยพอดิ
Is that all?
พออยู่ทั้งนั้นเอาเลย
Thank you. Is that...
เออต้องอย่างนั้น
Thank you.
โอเค
Come back anytime.
พร้อมลุย ไปลุยกันเลย อือหือบรรยากาศ อ่ะ ดูแมปสิ มีของให้เก็บไหม อ่า นี่ไง มีข้างหน้าอีกหนึ่งจุด โอเคไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ย cutscene ครับ cutscene โอ้โห นู่นเลย ต้องมองไปบนยอดเลย ต้องขึ้นบนยอดปราสาทนั่นใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่ปราสาทดิหอคอย เออ อะไรวะเนี่ย มั่วซั่วจริงๆเลยพ่อบ้าน <laughs> เฮ้ย เห็นไหมน่ะ เฮ้ย มันถือคบเพลิงแล้วไง อืม มีไหม มีไหมตรงนี้ไหมเอ้ย มีรังนก เอาซะหน่อย เอ้ย ไม่โดนได้ยังไงวะ เออ มันต้องอย่างนั้นดิ โห โอเค เก็บมา สไปเนลของครับ เฮ้ย โอ้โห มา มา มาแล้ว มาแล้วพ่ออุ้ย ยิงมัน ยิงมัน ยิงอีก เอาไปอีก เออ หัวกระจาย ไม่เล่นไฟ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้ว อุ้ย อือ ยังจะคว้ากูอีกเหรอ ดูมันเดินตาม โอ้โห ล้มไป เออ ล้มไปดิ โอ้โห จะหายใจคว่ำ อืม โอเค มีอีกไหม เหมือนที่เห็นอยู่นะเมื่อกี้ โอ้โห เพียบเลยยืนอยู่งั้น เห็นไหมนะ เห็นไฟไหม โอ้โห เล่นไฟไม่ดีนะครับลุง ถือไฟกันเพียบเลยเว้ยเฮ้ย อืม ซ้ายขวาไปไหนดิ อ่า ไปเก็บเงินเก็บเงิน เห็นเงินต้องเอาเงินก่อน เออ อืม มา มา อืม โอเค มีนี่ไหมเปิดตู้ได้ไหม ไม่ได้ อืม เฮ้ย มันมีของ อะไร สไปเนลขอบคุณครับ อือหือไปวิ่งวิ่ง ต้องระวังตัวดีครับ เผื่อมีกับดักแอบอยู่ด้วย เฮ้ย โอ้โห ลังไม่ได้เลย ต้องขี้งก เอาซะหน่อย โอ้โห กระสุนแมกนัม ขอบคุณมากครับ สามลูก เอากระสุนเต็ม เฮ้ย กลับมาอีหลอบเดิม ยังไงดีวะเนี่ย อืม มียาสองอัน อืม เอาไงดี อ่า เอายามารวมแม่งเลย เออ ไม่เป็นไร เอารีมูฟกดผิดปะโทไม่ได้เล่นนาน หลอนปุ่ม เอ้า เอ้า เอ้ย เดี๋ยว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 คอมไบเอากดผิดออกอีก โอ้ อะไรวะเนี่ยพ่อบ้าน เอาไหมเอาไหม ไม่เล่นนานครับ เก็บ เออ เอา แล้วก็คอมไบผ่านท้ายอีกทีนึง เออ โอ้โห ไม่ได้เล่นหลายวันครับ สับสนปุ่ม <laughs> เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมไหมช่องหน้าต่างวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป แต่ไปทางนั้นมันเยอะเลยดูทางนี้ก่อนเผื่อมีทางอื่นให้ไปครับ อืมไหนตรงนี้บันไดบันไดมีบันไดให้ปีนขึ้นไป แต่มันดูไกลไปหน่อยอ่ะเฮ้ยมีบันไดใกล้ไหมเผื่อจะหย่อนระเบิดลงไปหามันได้ เออนี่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 บันไดนี่ไง ย่องเข้าไปย่องเข้าไปเร็วปีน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  โอเค ไงทีนี้ยืนมุมนี้ก่อนเอ้ยนี่นี่มุมนี้มุมนี้ ปึ๊บ มามีของมาฝากครับฮัลโหลนับหนึ่งนับสองนับสามไป เออโอ้โหวงแตก เออมันต้องอย่างนั้นดิวะ กระจายแบบนี้บอกเลยว่ากระจายครับ ลงไปเอาปุ่มกดลงไม่ได้เออลงได้แล้วอะไรวะเนี่ย หืม เฮ้ยอุ้ยตกใจไอ้ลุงไอ้ลุงอืมโดนเข้าไปเล่นไฟไม่ดีเห็นไหมโดนไฟลวกสมน้ำหน้า <laughs> โอ้ย โอ้ขอบคุณครับ โอ้เหนื่อยเหนื่อยโอ้ลุ้นครับ โอเคได้เงินมาละไปวิ่งกลับไปทางเดิมครับเผื่อหาของครับมันต้องมีของให้เก็บ ไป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 ตรงนี้มีไหมเอ้ยเงินโอ้โหพลาดไม่ได้เลยพันแปดขอบคุณครับ เออต้องอย่างนี้เด็ อีกล่องเอ้ยไม่ใช่กล่องอีลังเอ้ยระเบิดแสงโอ้โหของเต็ม เฮ้ยเอาไงดีวะ อืมมีของไหมมีของอื่นไหมไม่มี เคลียร์ของก็ไม่ได้ดูแมปหน่อยสิอ่าเนี่ยของอยู่หน้านู่นเลย ต้องไปอีกฉากนึงก่อน โอเคไม่เป็นไร อืมทิ้งแม่งเลยกันเออค่อยมาเอาแค่ระเบิดแสงไม่เป็นไร ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีตรงเนี้ยอ่ะโดดเข้าไป มีกับดักไหมโอเคเฮ้ยโอ๊ยนั้นมีคันโยกคันหมุนครับหมุนได้เอากล่องก่อนขี้เหนียวยืนหนึ่งเออของครับหนึ่งพัน อืออ่ะหมุนครับหมุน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 เร็ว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 หมุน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 เอ้ยทางลับเปิดแล้ว เอาละ ออกไปดูข้างนอกอีกทีครับเพื่อความชัวร์เพราะว่าไอ้ตรงวงเวียนวงกลมไอ้ตรงกลางกองไฟเรายังไม่ดูของนะครับมีไหม อืม นี่ไงประตูล็อก ต้องหาอะไรมา ประเคนให้ไอ้พี่สิงโตแล้วนะครับ ต้องทำการบูชายันครับเราต้องหาอะไรมายัดปากมันเมื่อกี้ โอเคไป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 ต้องลองรู้เมื่อกี้แหละไปเลยกระโดดฮึบ ลงไปอีกเออ โอเค อ่ะนี้ ข้างหน้าเป็นที่อยู่ของสิ่งที่จะไว้บูชายันสิงโต อ่าโอเค ไปไปต่อไปต่อ มีของไหมดูสินี้ มันไม่มีของเลยเว้ยเฮ้ยขี้เหนียวจังเลยดูเด่นอะโอ้โหไม่มี เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห เห็นแล้วน่ะ โอ้โหทุกคนเห็นไหมครับน่ะ โอ้โหยืนกันเพียบเลย น่ะนี่มีข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนนี่อีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวล่างก่อนแล้วกันมาเออเอาไปอีกลุง เอออย่างอีกอย่างอีก เฮ้ยเสียงเลื่อยอย่าพึ่งเลื่อยมาเอ้ยยิงมันอีกเร็วรีบตายสิวะลุงยังไม่ตายอีกไอ้ลุงวิ่งมาแล้วเอ้ยมีไหมขวาไม่มีกลับมาซ้ายเอ้ยมันโอ้โหแก๊งขวานซิ่งไอ้ลุงแก๊งขวานซิ่งเหรอหัวกระจาย เอาแล้วอะไรวะไข่แม่งแหกปากใกล้ๆอีกแล้ว ดูดิมีเสียงเลื่อยด้วย กับดักกันที่พื้นอีกโอ้โหเยอะแยะหมดเลยไงวะเนี่ยอ่ะยืนนิ่งยืนนิ่งอย่างนี้ยังไง อืมต้องโดนแล้วนี่ เอาไปกินสไนมาเล็ง หนึ่งดอกอืมสองดอก สามดอกชี้หน้าเอาเฮ้ยยังอีกสี่ดอกให้ไปเลยเออ เออมาอีกตัวแล้วไม้ใกล้ไม้ใกล้โอ้ยมันวิ่งมาวิ่งมาเล่นไฟอีกแล้วเล่นไฟ เล่นไฟไม่ดีนะลุง มันถือไฟวิ่งมาละ เล่นไฟเล่นไฟเล่นไฟเหรอ โดนไฟลวกเนี่ยเล่นไฟเห็นไหม มันไม่ดีนะเด็กๆเออโดนเข้าไปหัวกระจายสะใจโคตร หกร้อยของครับแหมเอาเงินมาแจกแท้เอ้ยนั่นไงใช่ไหมนะข้างบนมีเลื่อยเห็นใช่ไหม มันติดบั๊กปะวะ เหมือนมันวิ่งอยู่กับที่นั่นไงดูดิโอ้โหอย่างนี้ต้องโดนละ ต้องโดนละอืมเล็ง เล็งอิง โอเค ลงไปแล้ว ซ้ายขวาไม่มีเล็งต่อสามสาม มีเอ้ยมีโอ้โหนี่ไอ้ลุงยืนเฉยโอ้โหไอ้นี่ลูกวิ่งแล้วโดนอีกอืม โอเคหมดไหม หมดไหม ลุกไหม ลุกไหมเนี่ย เฮ้ยลุกว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาไปอีกลูกหนึ่งสามลูกโอ้โหนี่แรงนะเนี่ยปืนนะมันยิงหลายลูกจังวะ โอ้ ตายยังวะน่ะไม่รู้เก็บของก่อนของครับเวเวตบลูยังลุกมาอีกลุกมาอีกแล้ว ลุกลุกมาอีกแล้วโอ้โหตายโคตรยาก ถึกเหลือเกินไม่เป็นไรครับเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนหาของก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเห็นปลายตาแวบ เกือบหนีบตีนกูเออ เคลียร์ไหมมีไหมมีไหมเคลียร์ก่อนโอ้ยเฮ้ยเสียงมันใครเดินมา นี่วะนี่ใครวะใครเรียก อย่านะเปลี่ยนปืนก่อนเลยเข้ามากูยิงนะ อืม มีกับดักไหมตรงนี้จะเอ๋ไม่มีโอเค โอ้โหนี่เพียบเลยกับดักอืดเอ้ยหนึ่งที เอาอีกที สองทีเอามีอีกที สามทีโอเคหมดไหมหมดไหม โอเคเฮ้ยมีมีคนวิ่งตามว่ะเฮ้ย ไงวะมันอยู่ไหนเนี่ยเสียงอยู่ใกล้มากเลย โห นี่นี่นี่กับดักกับดักเอ้ยไม่โดนเอ้ยไม่โดนเอ้ยเอ้ย โอ้โหมันไม่ถึงอืมนี่ก็ไม่โดนเออมันต้องโดนทีดีวะ โอ้โหอ่ามันพูดพูดอยู่ใกล้เคลียร์กับดักก่อนเดี๋ยวเจอกันเออมากูเคลียร์แล้วยังไงเฮ้ยมีหลุมมีหลุม ไปไหนวะไม่มีใช่ไหมไม่มีตัวนะอ่ะให้มีของ ขอบคุณครับเวเวบรู โอเคมีอีกไหมมีอีกไหม ดูดิมันพูดอยู่ข้างในนะโอ้ไม่เป็นไรลงหลุมกันครับเช็คของก่อนมีของอะไรไหม อืมนี่เลยเปิด อ่ะนี่ไงโอ้โห item ขอบคุณครับได้ไม้คทา เยี่ยมไปเลย ไหนดูสิผสมกันอะไรได้มั่ง อืมคอมไบไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรก็เอาไปขายครับ โอเคไป เออ ลุ้นตื่นเต้นมากครับต่อไปจะมีอะไรดูแผนที่สิหมดแล้วมั้งของให้เก็บโอเคไม่มีแล้วโอ้โหโคตรไกลทาง ยาวกิโลเลย มา เรื่อยเหรอเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันใจเย็น เคลียร์ก่อนดูกับดักก่อนไม่มีแล้วมั้งตรงนี้รู้สึกจะเคลียร์หมดละใช่ไหมอืม โอเค ไอ้เรื่อยอยู่ข้างบน เจอหน่อยเจอกันหน่อยเอาไปอีกลูกนึงนี่ยิงไปกี่ลูกแล้ววะเนี่ย เออยังไม่ตายอีกเสียงยังอยู่ โอ้โห มันมันถึกจังวะ เนี่ยดูดิโอ้โห เออตายสิวะตายยัง ขึ้นมาดูดิ ยังไม่ตายแน่เลยเสียงเรื่องยังอยู่ นี่ไงแม่กำลังลุกเลยโอ้ยปืนปืนเอามาเลย Striker Striker เอาไปกินเรื่อยเหรอเรื่อยๆที่แปลว่าไม่รีบแห่ไม่ใช่ คนละเรื่อยครับอันนั้น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเลื่อยมาอีกตัวเหรอ โอ้โหแต่ก็ได้เมื่อกี้ได้มาหมื่นโอเคโอเคใบเหลืองไงเหลืองมาเอ้ยเลื่อยมายิง อืมโดนเข้าไปอย่าเข้ามาในอีป้าอีลุงเออโดนโดดเข้ามาทำไม ผักไม้ผักไม้ผักไม้โอ้ยผักไม่ทันแล้วเร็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 วอุ้ยเลื่อยมาเลื่อยมาเสียงเสียงเอ้ยเอ้ยอย่าอือไอ้ป้าอย่าเข้ามาอืมรถแรกแจกแถมเอากระสุนไปกินเออโอเคอุ้ยเสียงนี้ไอ้งอกมาไอ้งอกอยู่นู่นโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เอาไปก่อนเลยไอ้เลื่อยไอ้ป้าด้วยอุ้ยขวานซิ่งก็มีเฮ้อเฮ้อเฮ้อไงดีไงดีไงดีเอาเอาระเบิดแสงสิเออนี่ระเบิดแสงไปกินเออมาไอ้เลื่อยลุกไอ้เลื่อยลุก Striker กลับมา มาไอ้เลื่อย ไอ้เลื่อยเหรออืมไงล่ะเลื่อยเหรอโดนเข้าไป เจอ Striker เข้าไปหน่อยไอ้ป้าโยกหลอกอุ้ยอุ้ยไอ้ป้ามีงอก งานเข้าแล้วเอ้ยเลื่อยลุกแล้วอุ้ยเฮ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 ้ย ทันทันเอาวะเฮ้ยมันมาแล้วไอ้งอกไอ้งอกมาไอ้งอกต้องเจอนี่ปืนไลท์นายเฮ้ยเฮ้ยขวานซิ่งขวานซิ่งเกือบไม่ทันไอ้ลุงเล่นขวานซิ่งเหรอไอ้ลุงอย่าเล่นขวานอุ้ยเลื่อยมาแล้วทันไหมทันไหมยิง โอ้เกือบโดนปาดคอครับโอ้โหโหหมดหมดหมดไหมเฮ้ยไอ้เลื่อยไม่ตายเลื่อยไม่ตาย ไม่ตายยิงเข้าไปเออหมด โอ้ ชื่นใจ เสียงเงียบแล้ว อืม โอเคครับ สุดยอด reload ได้ไหมอืมกระสุนเต็มหมดละ โอ้พักก่อนโอเค ไปต่อออกมา อืม โล่งครับตรงนี้ไม่มีอะไรละ อืมมีของขอบคุณครับตีกล่องนี่ไงระเบิดมือจัดไป เนี่ย เออโอเค พันสามขอบคุณครับ โอเคไปเปิดประตูพระเอกอืม อืมติดติดอืมอืมโอเคไม่มีละไปได้ โอเคลุยซ้ายขวาเคลียร์ วิ่ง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 เลออน เดี๋ยวมองซ้ายก่อนเออมีจริงๆด้วยโอ้โหยาแดงขอบคุณครับ อ่าผสมเลยผสมเลยยาแดงนี่เรามียาเหลืองใส่ยาแดงกับยาเขียวเยี่ยมไปเลย โอเค คราวนี้ก็มียาไว้เติมเลือดได้อีกแล้วนี่เปิดประตูไป ไป let's go มีของไหมนี้ไม่มี มีไหมนี้ไม่มี เฮ้ยแต่นี้มีโอเคขอบคุณครับโอ้โหกระสุนแมกนัม เยี่ยมเลย โอเคไปต่อเปิดแบบพระเอกวิ่งเข้าไป อะไรวะเฮ้ยโอ้โหหนามเต็มหัวกูว่าแล้วนี่ไง โอ้เอาอีกแล้ว ถ้าเจอหนามนี้เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเอาเอาปืนปืนนี่ปืนกลปืนกลเอาปืนนอนไปกินเออเออ เอออีกอันนึงอีกอันนึงเอ้ยเอ้ยเชี่ยโอ้ยอะไรวะเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งแดกหัวกูโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 เอานี่พวกมึงต้องโดนระเบิดแสงไปกินเออ เอ้ยเอาปืนกลต่อเร็วเร็วเร็วกับดักกับดักบนหัวโอ้โห อยู่ๆก็มาโดดแดกหัวกู โอ้ยตกใจหมดเลย ไอ้พวกนี้นี่มันคือไอ้ตัวแมงมุมไอ้งอกที่ออกมาจากหัวแมงมุมได้ด้วยโอ้โห โอเคมองรอบมีอะไรไหม เฮ้ยนี่เปิดได้ไหนดูสิโอ้เงินของครับอืมเพียบเลย โอเคไม่มีแล้วนะเช็คเช็คโอเคไปไปกันต่อ เอาละมองขวามีไหมฮึบไม่มีโอเคไปต่อครับลุยลุยลุย อ่าทางนี้เอ้ยอะไรอะ โอ้โหสไปเนลของครับเอ้ยกล่องอือต้องอย่างนี้ดิโอเคเลยอ่ามีบูเอ้ยเวทบูโอ้โห ไม่มีของอื่นเลยมีเวทอันแดง นี่อ่ะโอเคเงินพันหกแจ่มเลยขอบคุณครับ ยิ่งร้อนเงินอยู่ช่วงนี้ต้องเอาเงินเยอะครับ ต้องเอาไปอัปเกรดปืนโอเคอันนี้อะไรเนี่ย อืมมองซ้ายมองขวาก่อน <laughs> มีกล่องอีกแล้วโอ้โหนี่เหมือนรู้ใจว่าต้องอัปเกรดปืนนี่ไงพันเจ็ดขอบคุณครับกับกระสุนลูกซองห้าลูกไป โอเค เฮ้ยยาเขียวอีกแล้วโหยาเต็มตัวตอนนี้ ไม่เป็นไรครับมีไว้แล้วก็ดีครับถ้าเราไม่ใช้เดี๋ยวค่อยขายเอา อ่านี้ยังโดดลงไปโอเค นี่โดดอีกฮึบไหนวะเนี่ยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อ่าขึ้นไม่ได้ต้องยิงมั้งเออเนี่ยอย่างนี้ดิ โอเค อ่ากลับก่อนกลับก่อนอยู่ข้างหลังนี่ว่ะ โอเคเฮ้ยอะไรวะ โดดลงมาแล้ว เอาปืนปืนพกยิงมันดีกว่า ง่ายสุดแล้วเออนี่ไงเอาไปกินไอ้ลุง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 เออหัวกระจายเอ้ยไอ้ลุงมาใกล้เตะไปหนึ่งทีเฮ้ยโอ้โหขวานซิ่ง โอ้ไอ้ลุงเล่นขวานนี่แกเล่นของมีคมไม่ดีนะลุง ไหนป้ากำลังเดินมาป้ามาเล็งยากว่ะโอ้ยเอ้ยไปพึ่งเกือบไม่ทันเฉียวหน้านิดเดียวเอ้ย โอเคเฮ้ยของโอ้โหเรามาเก็บวันเก็บวันขี้งกยืนหนึ่งขี้งกยืนหนึ่งเก็บครับเก็บครับเก็บครับโอ้โหอันนี้เงินกระสุนโอเคกลับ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 เร็ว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 เฮ้ยโอ้โหไอ้ลุงแม่งโดดลงมาแล้วไอ้ลุงโดดลงมาแล้วยังไงเอ้ยลุงพึ่งเอ้ยเอ้ยแจกลูกเตะไปนั่นแหละโอเค ยิงยิงโอ้โอ้ยเออเออโอ้โหยิงยากว่ะเออเอาอีก หืมเอาไอ้ลุงลุกมาแล้วยังไม่ตายเอ้ยขวานซิ่งหืมไอ้ลุงตายไปโอเค reload reload โอเคครับเออเฮ้ยไม้หืมเกือบไม่ทันอีกอันนึงอะใช่ไหมใช่ไหมอ่าไม่ใช่โอเคผ่านอันนี้ เออเฮ้ยแม่งสับกันโยกเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนโอเคกลับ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 เออเฮ้ยมันโดดลงมาแล้ว ยังไงดีไงดียังไงดียิงมันอืมลูกซองแล้วล่ะตัวชั่วโมงนี้เอา Striker มายิงเออนอนไปไอ้เลื่อยก็มางานเข้าแล้วอย่าพึ่งเอออุ้ยไอ้งอกไอ้งอกมาเร็วเร็วเร็วเก็บของก่อน เออเดี๋ยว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 ไอ้งอกมาต้องเอาแสงก่อน นี่แน่โอเคโดนไปเก็บของเก็บของของเร็วเร็วเก็บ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 อุ้ยเตะเตะไอ้เลื่อยลุกแล้วไอ้เลื่อยแล้วเร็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 ว กลับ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 อุ้ยอุ้ยโอ้ลืมไปนึกว่าถือปืนกูถือระเบิดแสงอยู่ ตายหัวขาด โอ้โห เออตาย ไม่เป็นไร เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอ้ โอเคมาไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปาดกองปาดกองปาดลังโอเค อีกรอบนึง อืม โอ้เหนื่อยเลยครับเมื่อกี้ตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะมาก โอเคเอาใหม่อีกรอบนึงไปโดดลงมาฮึบ โอเค ฮึบอืมยิง เออ กลับกลับกลับ กระโดดโอเค มาลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วเตรียมปืนพกเอาให้พร้อม มา ยิงเออไม่โดนยิงโอ้โหยิงโคตรยากโอ้ยรถแม่งเหลียวโอ้ยขวานซิ่งบินผ่านหน้าเอ้ย อย่าพึ่งไอ้ลุงลุกเอ้ยแจกลูกเตะเอ้ยกดผิด reload ทำไมเนี่ยว้ายไม่ทันแล้วว้าเอ้ยเกือบทัน โอ้โหพูดลิ้นพันกันหมดแล้ว เกือบแล้วเกือบโดนเฉาะหน้าโอเค ไม่มีของ drop มีไหมมีของ drop ไหมตรงนั้นไม่รู้เลยเอ้ยมีดิเห็นอยู่โอ้อีป้าหัวระเบิดไปแล้วเอ้ยไอ้งอกไอ้งอกมาไงไอ้งอกยาโอ้โหโดนมาอีกหนึ่งแล้วโดนไปโดนแล้วเหยียบไปเออไอ้งอกอีกไอ้งอกไอ้งอก ไม่ได้แล้วเยอะเยอะแบบนี้เอา Striker ไปกินโอเค กระโดดไปเก็บของก่อนขี้งกครับขี้งกเออเคลียร์ทางไป โอเค ไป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 เก็บของของเก็บของโอเค ข้างหลังมีไอ้ลุงอยู่ไอ้ลุงอ้าวโอเคยิงดิปีนทำไมลุงตายไหมโอเคไม่เหลือเฮ้ยไม้ไม้อันนี้จำได้อยู่มีไม้ต้องรีบยิงก่อนที่หัวจะโขกโอเคกลับได้อ้าวทำไมไม่ขึ้นวะขึ้นดิเออโอ้โหปุ่มไม่ขึ้น โอเคตรงนี้แหละจุดเกิดเหตุ เอาละเตรียมพร้อมเอ้ยทางขวามีของเก็บก่อนเลยเห็นแวบๆเออมาดิมามาต้องเอา Striker มาควักออกมายิงรถแรกแจกแถมเล่นไฟจำนวนไฟลวกเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยขวานบินดีนะไม่โดนอย่านะเว้ยโอ้ยหัวระเบิดอุ้ยไอ้งอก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะแบบนี้มีระเบิดครับมีน้อยหนามาแจกกันไปเลย อืออ้าวทำไมโดนให้หลุมเดียววะเอาไปทีเดียว อือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนอะไรดีวะ เฮ้ยกระสุนมันพกมีเยอะอยู่แต่ลูกซองดีกว่าไปเคลียร์ทางเออเนี่ยกระจายอุ้ยขวานทิ้งผ่านหน้าเออยิงไปอีกไอ้เลื่อยวิ่งมาแล้วข้ามมาตรงล็อกกลางแล้วยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือ โอเคระเบิดไฟแล้วกันชั่วโมงนี้ไปเลยนี่แน่โดนไปหนึ่งลูกตายไหมมีสามลูกเว้ย อ่าปืนพกไปปืนพกไปยิงไปอีกหัวกระจายโอเค ไอ้เลื่อยตายไหมไอ้เลื่อยตายยัง โอเคกระสุนขอบครับไอ้เลื่อยยังไม่ตาย มันลุกขึ้นมาแล้วมันลุกขึ้นมาแล้วเอา Striker ไปกินนี่ไง หัวทิ่มไปดิโอเคมีอะไรไหมไม่น่ามีไอ้ป้าปีนมาแล้วอุ๊ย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 เก็บก่อนโอเคไปเร็ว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 หันหลังโอเคไอ้เลื่อยลุกมาแล้วลุกลุกขึ้นมาทำไมอุ๊ยไอ้งอกไอ้งอกเหรอ เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้ลุง แหมจะเล่นแต่ขวานซิ่ง อืมเอาไประเบิดไฟไปกินอีกไอ้เลื่อยนี่แน่เอาโดนกูเองอีกเอาเผาตัวเอง เอาไปไรตายไหมโอเคตาย ไอ้ลุงแม่งเควียงขวานใหญ่แล้วไอ้ลุง เล่นขวานอยู่นะของมีคมมันห้ามเล่นรู้ไหมนี่หมื่นหนึ่งของครับ ปะโธ เฮ้ยตรงนั้นเหมือนเห็นมีเงินอยู่ อ้าวมันโดดลงมาแล้วโดดมาแล้วไม่เบรกด้วยอันนี้ยิงไงยิงไง เตะอีกทีโอเคเคลียร์เคลียร์ยิงไอ้ป้าด้วยไอ้ป้าถือมีดไอ้ลุงไม่ต้องลุกขึ้นมาไม่ต้องลุกไม่ต้องอุ๊ย กดทันได้ยังไงก็ไม่รู้อยู่ๆก็หลบทันครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยมันลงมาอีกแล้ว ยิงไอ้เลื่อยมาอีกแล้วไอ้เลื่อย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 รีบฆ่ามันเอ้ยยิงยิงเออเออเฮ้ยเฮ้ยขวานซิ่งอุ้ยมันเฟียงไปโดนเว้ยยิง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 เอออย่าขึ้นมายิงยิงเอาไปอีกเอ้าลงไปเออไอ้ลุงนอนแห้งไอ้เลื่อยตายยากกระหน่ำนี่เออไอ้เลื่อยตายแล้วโดนลูกปืนพกยิงเข้าไปเออไอ้ลุงแม่งก็เฟี้ยงแต่ขวานของคาบหนึ่งหมื่นเก้าร้อยอันนี้โอเค เก็บเงินไม่ทันไม่เป็นไรครับ โอ้ หมดยังหมดยัง เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 โอ้โหมีเสียงแม่งโดดมาอีกแล้วโอ้โหเยอะอย่างงี้แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเอาไทเกอร์ไปกินไอ้งอกงานเข้าแล้วไอ้งอกอีพึ่งอีพึ่ง ไอ้งอกไอ้โอ้ยไอ้งอกแม่งเฉาะโอ้ยจะตายโอ้ยอือหือโอ้ยเอายาโอเค เออไอ้งอกไอ้งอกเดี๋ยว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 ทำไมรถไฟมันซิ่งโอ้ยโอ้ยโดนหืมให้กูตั้งตัวก้อนยิงแม่งเลยงั้น ไม่ต้องเล็ง เฮ้ยรถแม่งซิ่งยังวะยังไงดีโอ้โหเล็งโคตรยากโอ้โหเล็งโคตรยากเล็งโคตรยากมันก็ปาไม่โดนแล้วก็ยิงไม่โดนยังไงปืนอะไรดีวะปืนพกแล้วกันอืมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะกระโดดโอ้โหเกือบกดไม่ทัน กด X โล X X โลปีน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 อืมโอ้โหถือปืนปีนมันเก่งเกินไปแล้วลีออน โอ้ โห กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย หืม โคตรลุ้นระทึก โอเคไปต่อครับเปิดประตูเฮ้ยมีของไหม อืมเนี่ยแต่นี่มีของแน่นอนโอเค ได้แผ่นหินแห่งการบูชามาแล้วเอาไว้สังเวยครับแผ่นหินแห่งการสังเวย โอเคไปต่อทางลับเปิดต่อไปต่อครับมีของให้เก็บไหมนะโอ้โหดูทรงแล้วน่าจะไม่มี เฮ้ยเจอบันไดขึ้นไปเลย ปีนไป อืมโผล่ไหนวะเนี่ยอ่าเฮ้ยคุ้นๆใช่ตรงที่เราเคยมาปะวะใช่ดิใช่ไหม เออโอเคดูแมปสิ เออนี่ไงกลับมาอยู่ที่เดิมครับโอเคนี่มีของเก็บอยู่นู้น ต้องผ่านประตูนี้ไปก่อน โอ้โหนั่นไงหลุมหลุมนี้หลุมนี้ที่ลงไปหลุมดำๆนะครับหลุมโอเคนะ เฮ้ยระเบิดแสงยังอยู่โอ้โห นี่ไงที่เราฟันกล่องไว้โอเคขอบคุณครับ โอเค ตรงนี้คือทางเราขึ้นมาเมื่อกี้ต้องไปทางนู้นอ่า แจ๋วเลยแบบนี้ เอาไปเลยสิงโตนี่ไงมันล็อกอยู่ เนี่ยโอเค อ่านี่แหละอ่า นี่ไงเรียบร้อย โอเคเป็นลิฟต์เหรออันนี้ ขึ้นไปเลย อืม อ้าว นันนี้จบเร็วแฮะ โอเคครับผมถ้าใครมีเทคนิคอะไรก็บอกกันได้นะครับแนะนำพ่อบ้านได้เลยแต่ขอเดียวอย่า spoil เนื้อเรื่องพอครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะแต่ถ้าเทคนิคเนี่ยบอกได้ใช้อะไรสู้อย่างเงี้ยบอกได้เลยครับ โหเลขสวยด้วยงวดนี้ต้องมาแล้วหกหก โหรอบนี้ฆ่าหกสิบหกตัวแล้วก็ฆ่าทั้งหมดอีกหกร้อยหกสิบหกตัว ถ้าชอบกดไลค์ถ้าอยากติดตามกด subscribe นะครับอย่าลืมรักเมียมากนะครับผมสวัสดีครับ